สวัสดีครับ พบกับปิงการกลึงคือเก่าครับ วันนี้เราจะเลิกงานครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง หนึ่งทุ่มนะครับ เพิ่งเลิกงาน เราจะใส่ เนี่ย ใส่เกียร์แล้วว่างันนี่เฮ็ดแผ่น แผ่นว่างเกียร์นะครับ แผ่นว่างเกียร์ ได้แล้วว่างแดน ยังอุ่นๆอยู่ ว่างเกียร์สโลว์นะครับ ลอกไม่เลยครับเนี่ย แต่ว่ายกยกคือเขา ไม่ได้เสียบปลั๊ก นะครับ ดูลักษณะนี้ ได้กี่เชื่อม ลักษณะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ถึงว่างแล้ว แต่ละขั้นนี้ไป นครพนมนะครับนครพนมนี่แหละ ระบบระบบเผาคือเก่า เดี๋ยวผมสิบอกเอ เรื่องว่า เปรียบเทียบเปรียบเทียบกับขั้น ขั้นของผมนะครับขั้นเก่าของผมนะครับ ขั้นเก่าของผมนะมันเป็นโซ่ มันเป็นโซ่นะครับเป็นโซ่ทั้งหมด เป็นโซ่ทั้งหมด ที่นี่ ผมเปลี่ยนมาเป็นเพลานะครับ ผมพัฒนามาเป็นเพลา ตั้งแต่ขั้นแรกเทียบให้ลูกค้าด้วยนะครับเป็นเพลา เปลี่ยนผมคือเปลี่ยนมาเป็นเพลานะครับ ผมสิบอกสู่ฟัง ระบบโซ่นี่โซ่นี่มันมันยืดได้ครับ มันยืดได้เห็นบ่ มันยืดได้แต่วันนี้มัน มันหลายช่วงหลายช่วงต่อนะครับ หลายช่วงต่อ เพราะว่าว่าสิหลายช่วงต่อมันต้อง มีอัตราทดนะครับ มีเป็นอัตราทดนะครับ อัตราทดจากเครื่อง มาหาเพลาตัวแรกนะครับ มาหาเกียร์เกียร์ตัวแรกนะครับ แล้วก็ลงมาหาเพลานะครับ หาเพลาล่าง แล้วก็ เพลาล่างเสร็จ แล้วก็ลากมาหาเพลาหลัง เป็นอะไรครับหนึ่ง หนึ่งเครื่องหาเกียร์จากเกียร์ลงมาหาเพลาตัวแรก เป็นสอง จากเพลาตัวนี้ มาหาเพลาตัวหลัง เป็นสาม เป็นสามเส้นนะครับสามเส้น สามเส้นแล้วก็มาลงล้อนะครับ สองฝั่งนับนับเป็นเส้นหนึ่งนะครับ สองฝั่งนับเป็นหนึ่ง เป็นสี่นะครับ เป็นสี่แล้วที่นี่ เวลาเวลาตั้งโซ่นะครับ ตั้งโซ่ คือว่าโซ่นี่มันพ่วงกันมาครับ เวลาเขาตั้งนี่ ก็สิ ถ้าผู้เฮ็ด ไอ้ง่ายๆเนี่ยก็เชื่อมติดมาเลยที่แรก บ่คำนึงถึงว่าเราสิต้องตั้งโซ่โซ่มันต้องหย่อน โซ่ว่าโซ่มันต้องหย่อนนะครับ บ่คำนึงถึงว่าโซ่ต้องหย่อนเชื่อมติดหมดบาดนี้ ใส่งาน ใส่โซ่ใหญ่จริงครับโซ่ใหญ่ห้าสิบหกสิบแปดสิบก็แล้วแต่ แต่ว่าใส่ไปอย่าลืมว่าโซ่มันมันย่านไปเรื่อยนะครับ โซ่มันย่านไปเรื่อย แต่ใส่ตัวเตะ ตัวเตะได้ครับได้เดินหน้านี่เตะได้ครับ เตะเห็นบ่ คิดออกใช่ไหม อันนี้สมมติเป็นโซ่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เวลาเดินหน้าทั้งทั้งเทิงมันตึงนะครับ ทั้งเทิงมันดึงดึงเพื่อเดินหน้านะครับตึงคือมอไซค์เนาะ ข้างล่างก็สิย่อนมาครับก็ใส่ตัวเตะบัดนี้ ลอกตัวเตะปุ๊บ บัดย่ามถอยบัดนี้ พอโซ่มันย่านมาครับย่ามถอย ย่ามถอยบัดนี้ มันมากินตัวพี่บัดนี้ ตัวลอกข้างล่างนี่รับน้ำหนักแทน ทางเทียก็ขาดเนี่ย ทางเทียก็ลูกปืนแตกเนี่ย เพราะว่าเป็นหยังครับมันรับแห้งหลายเด้ครับ รถลงตมนี่หนักแท้ๆเลยครับ หนัก ปืนตมนี่หนักนะครับเดินหน้าบ่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถอยหลังนี่ ถ้าโซ่เจ้าย่านบัดใดนี่รับรองว่า เรียบร้อยนะครับ คือคันของผมนะครับคันแรกถอยหลังนี่ ดังตบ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 เลยเดี๋ยว ยามถอย ถามว่าเครื่องมันแห้งมันแห้งอยู่ครับ เพราะว่าเฮาเฮาเฮาทดได้นะครับ มันแห้งอยู่ เดี๋ยว ที่นี่ มันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องโซ่โซ่มันย่อนโซ่มันย่าน ขนาด เป็นเป็นเพลาตัวนี้ซุ่มเพลาตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ ชุดนี้ไม่มีปัญหาเลยชุดที่ผมแปลงแปลงมานี่คือไม่มีปัญหา มานี่ผมใส่โซ่เบอร์หกสิบนะครับ ดึงลงนี่นะครับ ดึงลงนี่ จากลูกค้าเพิ่นไปใส่งาน จากลูกค้าเพิ่นไปใส่งานนะครับเป็นดินเหนียว ทางภาคกลางนะครับเป็นดินเหนียวดินเหนียวดำนะครับ ที่เวลา ถือกน้ำนี่มันคือมันมืนเลยนะครับ เวลายางนี่คือมันมันติด ติดติดตีนเข้ามาเลย ถ้ามันเป็นพ่อซุ่มๆนะครับ นะเพิ่นเพิ่นไปลงลม ลมประมาณได้ครับ ประมาณ เพิ่นว่าประมาณหัวเข่า หัวเข่านี่นะครับ หัวเข่า มันจักเส้นหรอ ครับเนี่ย หัวเข่านะครับ ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซน หัวเข่าผมเนี่ยครับห้าสิบเซน ก็ ลุยไปยี่สิบไร่นะครับ ตามที่เพิ่นบอกสู่ฟัง อันนี้ผมรับรองว่าบ่มีบ่มีไผกล้าเว้า สู่สู่ฟังนะครับปัญหารถ รถทุกคันต้องมีปัญหามีแท้แน่นอนเจ้าสิเฮ็ดดีปานใดก็มี ขนาด จักแสนก็สร้างมีคือเก่า ผมบอกเลย โซ่ ย่อนนะครับยี่สิบไร่ ย่อนเลยนะครับ ย่อนแต่ว่าไปได้บ่ ข้ามร่องบ่บ่ข้ามนะครับ ยี่สิบไร่ ลุยลมจังสี่ตลอดตลอดตลอดไอ้ หน้านะครับตลอดยี่สิบไร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้ กระทงเดียวนะครับเป็นกระทงเดียวทงกระทงใหญ่ๆเลยครับยี่สิบไร่ ฉีดยานะครับ แบกถังน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ย่อน ขนาด โซ่ซี่เส้น ล้อหน้าล้อหลังเลยครับนี่มันยังย่อน แล้วถ้าเกิดเป็นโซ่ซุ่มนี่นะครับโซ่ พ่วงไปนี่ บ่เหลือ อันนี้ดึงเส้นเดียว เครื่องมันนี่ดึงเส้นเดียวนี่ลงมานี่ดึงเส้นเดียว แล้วก็จากเพลาตัวแรกมาหาเพลาหลังดึงเส้นเดียวนะครับ ล้อนี่ ดึงสองเส้นนะครับ ถ้าขับซี่ก็ดึงสี่เส้นนะครับ ขนาดสี่เส้นยังย่านนะครับ แล้วซุ่มเส้นเดียวนี่ คิดคิดภาพเอาเลยครับมันสิเหลือบ่ รถผม ลุยลมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีปัญหา ตั้งแต่ลูกค้าใส่มาบ่บ่ทันได้ติดนะบ่ทันติดลม ยังไม่เคยติดลมนะครับ ผมสอบถามลูกค้าตลอดนะครับที่ส่งรถไปแล้ว รถเป็นจั่งใดมีปัญหาหยังบ่ ผมสิถามเพื่อสิมาพัฒนาขั้นต่อไปนะครับ ขั้นนี้ต่อไปขั้นต่อๆไปต่อๆไปนะครับ แล้วก็มีเอ่อ ผู้ใดอยากได้โซ่ ที่สั่งกับผมนะครับผู้ใดอยากได้โซ่เบอร์แปดสิบผมก็เฮ็ดให้ได้นะครับอันนี้ผมใส่เบอร์หกสิบผู้ใดอยากได้แปดสิบก็ สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ เบอร์แปดสิบสามารถแจ้งเข้ามาได้สามารถใช้ได้นะครับ เฮ็ดขึ้นให้ได้นะครับ แต่ว่ารุ่นก่อนๆสิใส่แปดสิบนี่ก็ต้อง ก็ต้องไปแปลงดุมอีกที่นะครับดุมตัวล่างนะครับ เพราะว่ามันมันสิบ่ตรงกันนะครับโซ่ ตัวนี้นะครับ บ่ตรงกัน นะครับ เข้าไปส่งรถไอ้นั่นมื้อใดวะ วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ห้า วันนี้วันที่
สิบห้า
สิบห้า สิบมื้อแล้วบ่นี่ สิบมื้อแล้ว ปานนั้นติ สิบมื้อ ได้หลายปานใดนะครับประมาณนี้ครับ สิบวัน สิได้โค้งตัวนี้ กับโค้งตัวบนนะครับ เว้าพื้นเชื่อมนี่มันเชื่อมบ่โดนครับ แต่ว่ามันโดนนำหยังครับ มาแปลงเพลา ตัวนี้ก็ต้องเฮ็ดใหม่นะครับตัวรองเพลานี่ ต้องเลาะใหม่ อันนี้ อันนี้ของเดิมมันเนาะ อันนี้ของเดิม เราก็ต้องมาเลาะ เลาะตัวนี้ออกนะครับ เลาะตัวรองเพลานี่ออก ตั้งเพลานี่ใหม่ เพื่อสิมันเข้ากับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ผู้ใดสิก๊อปก็ฟ้าวเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดสิก๊อป ก๊อปแล้วคันไปบ่ได้ยังโทรมาหาผม <laughs> คันเฮ็ดแล้วไปบ่ได้ยังโทรมาหาผม เบานะครับเบา แฮ่งเบาแฮ่งดี ยิ่งเบายิ่งดีนะครับ แต่ว่าเบาต้องแข็งแรงนำนะครับ เฮาสิแข็งแรงได้จั่งใดเฮาจุดยึดจั่งใด อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคไผมัน ผมก็มีเทคนิคของผมอยู่ ว่าเฮาสิ จับจุดหม้องใดมันจั่งสิแข็งแรงนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ขั้นนี้ ขั้นนี้ก็สิเหลือเพลาหน้า เฮ็ดเพลาหน้า ชุดนี้นะครับเหลือหลายแนวอยู่ บอกเลย เหยียบต่อไปสิเป็นเพลาหน้า เป็นพวกตัวเพลานี่ครับตัวเพลาไป ประมาณนี้ครับมาบอกปัญหาเรื่อง โซ่กับเพลาสู่ฟังนะครับมีหลายคนถามว่า โซ่กับเพลามันแตกต่างกันบ่ดีกว่ากันบ่ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ผู้ใดสนใจก็ สอบถามได้ครับ ราคาก็ บ่ถูกบ่แพงนะครับ ก็บ่แพง ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหยียบเขาเสียหายหน่อยนะครับ เหยียบข้าวเสียหายน้อย ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ